อ่า
เขาปิดเทอมกันแล้วมั้ง เขาปิดเทอมกันเยอะแล้วนะ ถ้าคนที่ปิดเทอมตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ตื่น ส่วนคนที่ยังไม่ปิดก็น่าจะไปแล้ว ไปรอรอ ไม่ว่างดู <laughs> ไม่มีใครเข้ามาเลยอะ ไปรอรอกันหมดแล้วเหรอ นั่นไงมีคนเข้ามาแล้ว ก็คิดว่าไปรอรอกันหมดแล้ว คนที่เข้ามาแล้วปิดเทอมหรือยังเอ่ย
ปิดแล้วค่ะนี่หนูร้องฮะตื่นแล้วเหรอ
ปิดแล้วตื่นแล้วเหรอ คนที่ปิดเทอมแล้วอาจจะยังไม่ตื่นไง ตื่นสายได้ไงปิดเทอม สวัสดีคนที่เข้ามาแล้วนะคะ ปิดเทอมกันหรือยังเอ่ย ดีไซน์ยังไม่ปิดเลย สอบเสร็จแล้วแต่ยังไม่ปิด ก็ไปซ้อมการแสดงนะทุกคน ฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ย เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะ ใครปิดเทอมแล้วบ้าง เจ็ดคนที่ดูอยู่ปิดเทอมหรือยังเอ่ย อยากรู้ว่าปิดเทอมหรือยัง
ทำไมเขาไม่คอมเมนต์
เออ คอมเมนต์ได้ไหมอ่ะ ทำไมไม่มีคอมเมนต์เลย หรือว่าเราปิดคอมเมนต์เหรอ ไม่ได้ปิดนะ มาตั้งค่าตรงไหนได้ไหม ฮัลโหล คอมเมนต์ได้ไหมทุกคน ทำไมไม่มีคอมเมนต์ อืม ไม่มี ท็อป แชทสด ระบบจะแสดงข้อความทั้งหมด ก็เปิดแล้วนะ คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะ ทำไมมันไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะ คอมเมนต์หน่อย ไม่เห็นคอมเมนต์นะแปลกเนาะ ทุกคน เราไม่เห็นคอมเมนต์นะ ไม่รู้ว่ามีใครคอมเมนต์มาหรือเปล่า
อ้าย
อย่าให้ย้อย ใส่โทรศัพท์ไม่มา วันนี้ดีไซน์ยังไม่ปิดเทอมเลย ใครปิดเทอมเราบ้าง นี่ไงเห็นแล้ว ทอฝัน ทอฝันปิดเทอมหรือยังคะ ทอฝันปิดเทอมหรือยังเอ่ย เจ็ดโมงยี่สิบห้าแล้ว คนที่เขายังไม่ปิดเทอมเขาก็น่าจะไปโรงเรียนแล้วนะ
ยี่สิบ
ใครปิดเทอมแล้วบ้าง สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์เรานะคะ วันนี้ใครปิดเทอมอยู่บ้านแล้วบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย ดีไซน์ยังไม่ปิดนะทุกคน ดีไซน์สอบเสร็จเมื่อวานแล้ว แต่ว่ายังไม่ปิดเทอมนะ วันนี้ไปซ้อมกิจกรรม ที่โรงเรียน กิจกรรมไปซ้อมการแสดงประจำปี งานประจำปีของโรงเรียน เพราะว่าจะมีงานวันอาทิตย์ ซ้อมสามวันเลยใช่ไหมลูก พุธพฤหัสศุกร์ ซ้อมสามวัน วันเสาร์พักผ่อนวันอาทิตย์
ถ้าวันนี้ดีก็ไม่ต้องมาแล้ว
มีงาน อะไรนะ
ถ้าวันนี้ดีก็ไม่ต้องมาแล้ว
อ๋อ ก็พักผ่อนเลยแล้วก็ไปเจอวันอาทิตย์เงี้ยเหรอ ขอให้เป็นเช่นนั้น <laughs> ขอให้ดี ขอให้ได้พัก นี่ไง สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเลยนะ วันนี้ใครปิดเทอมอยู่บ้านแล้วบ้าง ดีไซน์ไปซ้อมการแสดงงานประจำปีนะจ๊ะวันนี้นะ ไม่ได้ไปเรียนแล้วนะ ยังไม่ปิด ยังไม่ปิด ต้องไปอยู่ แต่ไม่ได้ไปเรียน ไม่ได้ไปสอบ ไปซ้อมการแสดง เออที่จริงเขาวันนี้ก็ต้องทำผมแบบนี้อยู่เหรอ อืม ก็คิดว่าแบบฟรีสไตล์ยังไงก็ได้ วันไหนคะ งานโรงเรียนใช่ไหม วันอาทิตย์ที่สิบค่ะ วันนี้ไปซ้อมการแสดงแล้วก็มีงานวันที่สิบ โอ้ยผมพันกัน ส่วนใหญ่ทรงนักเรียนเขาจะให้ทำทรงนี้เนาะ แทบจะทุกโรงเรียนเลยเนาะ ของดีไซน์โรงโรงเรียนดีไซน์ อ่า เขาเรียกว่าไงนะ มีกฎว่าให้เปียสองข้าง เปียเดียวไม่ได้ ต้องเปียสองข้าง มัด มัดรวบก็ไม่ได้ แต่โรงเรียนอาจจะไม่เหมือนกัน บางโรงเรียนอาจจะแบบเก็บรวบให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยจะเปียหรือจะมัดหรือจะอะไรก็ได้ แต่ของดีไซน์ต้องเปียนะทุกคน เปียสองข้างแบบนี้ด้วย โรงเรียนใคร โรงเรียนใครให้ทำทรงไหน คือถ้าเปียแบบเนี้ย ต้องให้แม่ทำให้ไง ถ้าทำเองนี่คงต้องรอกว่านี้ใช่ไหม แต่ถ้ามัด
ทำได้นะ แต่มันไม่สวย
อ๋อ อ๋อ เออ ไม่ หนูทำหนูจะเริ่มจากตรงนี้ หนูเริ่มจากข้างบนไม่ได้ใช่ป่ะ แต่ถ้ามัดรวบอะจะก็จะง่าย ทำเองได้ นี่เสร็จละหนึ่งข้าง
เพราะ <coughs> อยู่ดีๆก็เสียงหาย
กินไอติมเมื่อวานเนาะ
ไม่ได้กิน เมื่อวานไม่ได้กิน
ดีไซน์อยู่ปอไหน <laughs> กำลังจะขึ้น ตอนนี้ก่อนดิ ต้องตอบตามตอนนี้ก่อนดิ มันยังไม่ขึ้นนี่
ลองว่าที่ปห้า
<laughs>
ว่าที่ป
เออ พูดถึงเปียแบบที่หนูเปียเองได้ไหมเปียไปโรงเรียนอ่ะ
ได้
งั้นต่อไปก็ไม่ต้องให้แม่เปียให้ก็ได้สิ
ไม่เอา
เปียเองเลย
ไม่สวย
เอา
แล้วหนูจะเอาเวลาไหนไปกินข้าว
<laughs> เอากินสิลูก
อิ่มแล้ว
โอ้โหซาลาเปากินแค่นั้นนะนะ
ใช่
ดีไซน์กินซาลาเปาไม่กินไส้อ่ะทุกคน กินแต่แป้งอ่ะ แป้งก็กินแบบกินไม่หมดด้วยนะ กินแต่แป้งรอบนอกอ่ะ ที่มันจืดๆ แป้งที่มันติดกับไส้ก็ไม่กินด้วยนะ ของอร่อยอ่ะไม่กิน
ของอร่อยก็กินเองสิ
ของอร่อยคือไส้มันนะ ความอร่อยของซาลาเปาคือไส้มันนา ตัวอร่อย แต่หนูไม่กินไส้อ่ะ อันนี้ปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมคะ สามสิบสองคนที่ดูอยู่นี่ปิดเทอมแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วใช่ไหม อุ้ยส้ม
อืม
ส้มอย่าโดนโทรศัพท์แม่นะ ไม่อย่าทำน้อง ไม่หายโรคจิตสักทีไหม เป็นหมาโรคจิต เขาไม่ตอบว่าเขาปิดเทอมหรือยัง แม่เลยเดาเอาว่าน่าจะปิดกันแล้วนะ เพราะถ้าไม่ปิดป่านนี้น่าจะต้องไปโรงเรียนแล้วนะ แต่ถ้าปิดแล้วทำไมตื่นเช้ากันจังอะ ถ้าเราถ่ายถ้าเราถ้าเราถ่ายให้ให้
แม่
เอฟ ซี ดูนี่มันจะผิดกฎไหมอะ
ถ่าย
นั่นอะไอ้ส้มกับสายไหมอะ
ไม่รู้อะ
<laughs> มันจะผิดกฎไหม
ห้องปสี่อ่ะห้องเรียนอันเนี้ยแพงสุดเลย
หืม ห้องเรียนอะไรอ่ะ
วี เอส พี เนี่ย
ของอะไรนะของปสี่
ใช่ แต่ปห้าปีนี้หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด
ค่าหนังสือ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ค่าเทอมนะเฉพาะค่าหนังสือ
อ๋อจริงด้วย ทำไมปสี่มันแพงสุด
ไม่รู้เหมือนกัน
จำหน่ายหนังสือและอุปกรณ์การเรียน
ยังไม่ปิดเฮ้ย ยังไม่ปิดค่ะ
รอ
อ๋อรอรถเดือน
รถเดือนมาช้าจัง
ทำไมรถเดือนมาช้าจัง ดีไซน์เคยขึ้นรถเดือนนะมาเช้ามากเนาะ
<coughs> หกโมงเอ้ยเจ็ดโมงตรงอ่ะ
<laughs>
มาละ รถเตือน
อาจบ้านพี่เขาอาจจะอยู่ใกล้โรงเรียนหรือเปล่าคือประมาณว่ามารับคนสุดท้ายปะเออบ้านพี่อยู่อะไม่รู้พี่หรือน้อง คือถ้าบ้านอยู่ใกล้โรงเรียนก็จะมารับคนสุดท้ายไงใช่ป่ะก็จะสายแต่ถ้าบ้านใครอยู่ไกลมารับคนแรกๆอะเช้ามาก สมัยแม่กุ้งเด็กๆนะขึ้นรถเดือนนะ หกโมงครึ่งมารับแล้วอะ เพราะบ้านอยู่ไกล ตื่นหกโมงรถรถมารับหกโมงครึ่งนี่คือไม่ทันอะต้องตื่นตีห้าครึ่งอะ
น่าเกลียดมาก
<laughs> นี่ทรงผมไปโรงเรียนของดีไซน์นะก็คือต้องเปียสองข้างแบบนี้ มัดรวบก็ไม่ได้ เอา
กินไหม เอาอีกละ
ใส่ไหมกับส้มซ่า
มาชิมีชอบมาน่ารัก
เปียเปียสองข้างแต่ว่าจะเปียสามเปียเก็บเปียก้างปลาเปียอะไรก็ได้ใช่ป่ะลูก แล้วแต่เลย ขอแค่ เปียสองข้างเมื่อก่อนแม่เปียแบบนี้ไม่เป็นนะเปียเป็นแต่เปียสาม
เป็นสามยังไง
เหมือนที่หนูเปีย จับมาสามอันอะ แล้วก็เปีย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 
อันนี้เปียก้างปลา
ไม่ใช่ก้างปลาเปียเปียเก็บผม
แล้วแม่เปียแบบนี้เป็นได้ไง
ฮะ
แม่เปียแบบนี้เป็นได้ไง
ฝึกเอา
ฝึกที่ไหนล่ะ
ฝึกที่ผมหนูนี่แหละ
ตอนไหน
ก็ดูไงดูวิธีเปียดูเวลาคนอื่นเขาเปียเขาทำยังไงแล้วก็อ๋ออ๋ออ๋อก็ลองลองทำแล้วฝึกเอา
เร็วๆสิคะ สายแล้วค่ะ
ทิชชู่เช็ด สายแล้วสายแล้วไปะใครยังไม่ปิดเทอมไปโรงเรียนกัน ดีไซน์จะไปโรงเรียนละ สายแล้ว
บายบาย
อย่าพึ่งสิ
สายแล้วค่ะ เร็วๆสิคะ
กินน้ำหรือยังน้ำน้ำน้ำกินข้าวไม่กินน้ำ
อืม
เดี๋ยวสิอืมอะไรเอ่ยอ่ะลูกกินน้ำก่อนโหดูหน้าแม่ในกล้องในกล้องเรายังพอดูได้นะโอเคอยู่แต่กล้องคนอื่นไม่รู้เป็นไงหน้าสดมากอะ <laughs> หน้าสดสดอะไรเกิดอะไรขึ้นไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยววะหมายไอ้หมายโรคจิตอะทุกคนสายไหมนี่คือแบบว่าไม่ไปทีค่ะคืออะไรนะไม่ไปสายไหมเป็นหมาตัวเมียนะทุกคนส่วนส้มซ่าเป็นแมวตัวผู้อันนี้ไม่ใช่การเล่นกันนะ
เขาคือการ
<laughs> สายไหมเฝ้าน้องทุกวันอะต้องให้ดูต้องต้องต้องรอดู
อันเนี้ยสายใหม่เหมือนดีม หนูเหมือนซาร่าเอ้ยอีส้มซ่าเหมือนซาร่า
อ่ะเก็บ กินน้ำยัง
ก็คือหนูกินแล้ว
ส้มซ่ามันไม่ลุกไง <laughs> ส้มซ่ามันรำคาญไม่อย่ากวนน้องหมายเป็นทอม
ผมก็รอ
ไป
เมาใช่ไหม
จะให้ดูซะหน่อยมันไม่ทำละไปเดี๋ยวแม่จะไปส่งดีไซน์ที่โรงเรียนแล้วนะคะทุกคนสายแล้วไม่ <laughs> เดี๋ยวนะทำไมแม่ไม่เข้าใจที่เขาอ่าน
ไปเร็ว
ไม่ไปทีค่ะ
ไป
คืออะไรอ่ะ
เมาใช่ไหม
ลูกลืมอ๋อแล้วหนูแม่กระเป๋าอะไรไปเลยเหรอลูกดีไซน์แม่กระเป๋าอะไรไปเลยโอ้โหหน้าหน้ามันแผลบ
ไม่ไม่อ่านไลน์อ่ะ
รู้ว่ารู้ว่าไม่ต้องเอากระรู้ว่าไม่ต้องอะไรนะ ไม่ต้องเอาหนังสือไม่ต้องอะไรไปแต่หมายถึงว่าไม่เอากระเป๋าอะไรไปเลยเหรอ กระเป๋าใส่ของอะไรอะ
เขาไม่ให้ขึ้นตึก
ฮะ
เขาไม่ให้ขึ้นตึก
กระเป๋าอะนะไม่ให้ขึ้นตึกเลย
เขาไม่ให้ขึ้นตึกแล้วจะเอากระเป๋าไปไว้ไหน
สะพายไว้ไงกระเป๋าน้อยอะหมายถึงกระเป๋าน้อยกระเป๋าสะพายไม่เอาไปเหรอ
มันต้องซ้อมแม่
อ๋อโอเค ตังไปยัง <laughs> มันรู้ว่าแม่จะด่า ไปเสร็จยัง เอาแมส ไหนไปไหน ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ใส่ได้ยัง ให้อาหารปลาก่อน ดีไซน์เอาแมสนะทุกคนดีไซน์ลืมแมส ดูปลาโอ้โหน้ำเขียวมาก เขียวปึ๊สเลย อันนี้คือปลาที่เราตักมาจากงานวัดนะ <laughs> สายแล้วมั้งดีไซน์ส้มซ่าไปไหน ส้มซ่าหนีไปแล้วไหม อันนี้คือปลาที่เราตักมาจากงานวัดทั้งหมดนะ ตัวโตมากอันนั้นเป็นปลาล็อตแรกชุดแรกส้มซ่าครับ น้องจะมากินปลาไม่ได้นะครับ ปลาทองแม่เหลือสองตัวนะครับหายไปไหนครับ ฮะ มัน <laughs> ไปเสร็จยังลูกไปโอเคไปแล้ว สายใหม่บ๊ายบายขึ้นบ้าน ไปพร้อมแล้วนี่วันนี้ไปซ้อมการแสดงนะไม่ได้ไปเรียนไม่ต้องกระเป๋าไปบ๊ายบายนะคะทุกคน ไปเราน่าจะสายละยี่สิบนาที